ในระหว่างทางเนี่ย supply จะ shift ไปเรื่อยๆตราบใดที่มีกำไรคู่แข่งจะเข้ามาเรื่อยๆ นะคู่แข่งรายใหม่จะเข้ามาในตลาดเรื่อยๆนะ นะ ทำให้ supply shift ขวา คือคู่แข่งจะเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาจนถึงจุดที่มันไม่มีกำไรราคาเท่ากับตัวต้นทุนนี่คือเส้น demand ใหม่เนี่ยเท่ากับต้นทุนพอดี เพราะพอ supply shift ขวาจะเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดดุลยภาพใหม่นะ อี เอ็ม หนึ่ง supply นั้น shift ขวา นะ เอส เอ็ม prime นะราคาจะตกลง พี เอ็ม prime Q จะเพิ่มขึ้นเป็น คิว เอ็ม ขอโทษที คิว เอ็ม หนึ่ง นะฮะแล้วก็เป็น พี เอ็ม หนึ่ง แล้วผมจะ prime ที่ทำไมเนี่ย ผมเอา เอส เอ็ม ศูนย์เป็น เอส เอ็ม หนึ่ง นะเพื่อให้สอดคล้องและขออภัย ไม่โกงเส้นโกงวาในการเลคเชอร์ ครับ เพราะเราจะเริ่มเห็นนะครับราคาก็จะลดลง จาก พี เอ็ม ศูนย์ ไปสู่ พี เอ็ม หนึ่ง Q จะเพิ่มขึ้นจาก คิว เอ็ม ศูนย์ ไปสู่ คิว เอ็ม ถ้าเราเริ่มเห็นตลาดอุตสาหกรรมของเราราคาตกแต่ยอดขายเพิ่มซวยแล้ว รู้ชะตากรรมนะซวยแล้ว ถ้าทั้งตลาดยอดขายเพิ่มขึ้นแต่ราคาตกแสดงคู่แข่งเยอะมาก ความซวยจะเกิดกับบริษัท เอาแล้วนะ เพราะขั้นตอนแรกเราจะเริ่มเห็นว่าถ้าคู่แข่งเข้ามาเยอะมันจะกระทบตลาด อันที่สองเนี่ยเราจะเริ่มดูผลกระทบต่อธุรกิจนะฮะ พอเราเริ่มที่ตลาดเราก็บอกผลกระทบต่อธุรกิจ ผลกระทบต่อ firm
อืม
พร้อมยังพร้อมนะ ผลกระทบต่อธุรกิจนะครับ สิ่งแรกธุรกิจนั้นที่มีผลกระทบคือ demand จะ shift ลงข้างล่างนะ จาก demand ศูนย์ไปสู่ demand หนึ่งเพราะราคาลดลงเพื่อเป็นการกำกับนะฮะ คือทำไม demand มันตกเพราะเราเป็น price taker และราคา ทำให้ demand นั้น shift ลงมาล่าง นะครับ ในจุดนี้เนี่ย ผู้ผลิต จะกำหนดจุดผลิตใหม่ผู้ผลิต firm นะฮะ จะกำหนด
Firm.
Q ใหม่ ให้ได้กำไรสูงสุด ธุรกิจจะเริ่มเปลี่ยนจุดผลิตละเพราะรู้ว่าเงื่อนไขเปลี่ยน เพราะ เอ็ม อาร์ มันเปลี่ยน เอ็ม อาร์ มันจะเปลี่ยนเป็น เอ็ม อาร์ หนึ่ง เพราะเงื่อนไขมันเปลี่ยนธุรกิจจึงเปลี่ยนนะฮะผลิตกำไรสูงสุดที่ อี หนึ่ง กำหนดจุดแล้วนะ อี หนึ่ง ณ จุดนี้ เอ็ม ซี ศูนย์ เท่ากับ เอ็ม อาร์
เอ็มซีศูนย์
ธุรกิจจะเริ่มผลิตที่จุดใหม่ฮะ demand จะตกลง ตัดกับ เอ็ม ซี ศูนย์ เดิมแต่ เอ็ม อาร์ เปลี่ยนเป็น เอ็ม อาร์ หนึ่ง ตรงจุดนี้นะครับ Q จะ ลดลงจาก คิว ศูนย์ ไปสู่ คิว หนึ่ง และ P จะลดลงจาก พี ศูนย์ ไปสู่ พี หนึ่ง เราจะเริ่มเห็นนะครับ จุดนี้ Q จะลดลงเป็น คิว หนึ่ง P นั้นจะลดลงเป็น พี หนึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่ตลาดมียอดขายสูงขึ้น ราคาลดลง แต่ธุรกิจเรายอดขายตกลง แสดงว่าเรากำลังซวย รีบลาออกจากบริษัทนี้ซะ เพราะกำลังสู่กำไรที่น้อยมาก ซี อี โอ ต้องรีบแก้ไขปัญหาด่วน ถ้าเข้าสู่ตรงนี้จะเกิดปัญหาก็คือกำไรจะน้อยมาก เพราะจุดสุดท้ายเราจะหากำไรนะครับ อันที่สี่ หากำไร กำไร จะเท่ากับ ที อาร์ ลบ ที ซี หรือเท่ากับ P ลบ เอ ซี คูณกับ Q ซึ่งเราจะได้ว่า พี หนึ่ง ลบ ซี หนึ่ง คูณกับ คิว หนึ่ง ตรงนี้ก็คือ ซี หนึ่ง เนอะ เพราะมันอยู่จุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะฮะ เพราะว่า พี หนึ่ง เท่ากับ ซี หนึ่ง กำไรจึงเท่ากับ ศูนย์ เป็นกำไรปกติในทางเศรษฐศาสตร์ ในระยะยาวธุรกิจจะได้กำไรปกติ หลังจากนั้นกระบวนการจะหยุดธุรกิจจะได้กำไรปกตินะ มีกำไรน้อยมาก ในทางบัญชี เพราะฉะนั้นจุดที่นักศึกษาจะเห็นนะครับ ถ้านักศึกษาอยู่ในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ระยะยาว กำไรจะเป็นกำไรปกติ ธุรกิจนั้นจะไม่มีกำไรมากเกินไป ยอดขายจะตกลงราคาจะตกลง ถ้านักศึกษาเจอสถานการณ์นี้ นักศึกษาเตรียมลาออกจากบริษัท หรือเตรียมปิดกิจการได้ครับ กำไรน้อยมากไม่คุ้ม และนักศึกษามีโอกาสเสี่ยงจากการขาดทุน เพราะจุดนี้บางรายเขาต้นทุนสูงเจ๊งเลย ต้องออกจากธุรกิจนะครับ แต่จุดนี้คืออยู่ได้ในธุรกิจแต่อยู่ได้ด้วยกำไรปกติ แต่ถ้าต้นทุนบริหารไม่ดีจะต้องออกไปก็จะขาดทุนทันทีโอเคนะ นะครับ เพราะสิ่งแรกก็คือถ้านักศึกษาอยู่ในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ นักศึกษาจะได้กำไรในระยะนะครับ ยาว ใกล้เคียง ศูนย์ในทางเศรษฐศาสตร์ในทางบัญชีคือ น้อยมาก สิ่งสำคัญนักศึกษาจะต้องพยายามหลุดออกจากตลาดแข่งขันสมบูรณ์ให้ได้โดยพยายามสร้างแบรนด์นะเพราะสินค้าเหมือนกันเนาะพยายามสร้างแบรนด์สร้างความโดดเด่นของสินค้านะครับนี่คือหลักในการหลุดเน้นคุณภาพการผลิตเน้นบริหารต้นทุนเพราะระยะยาวนักศึกษาจะมีกำไรเท่ากับศูนย์ จบบทนี้ครับโอเคไหม โอเคนะครับผมเหลืออีกสามลูก